สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น dungeon รายวันระดับยากในวันพฤหัสกันนะครับผม ซึ่งของรางวัลก็คือ นี่ครับธาตุมืด4ดาวนั่นเองนะครับ บอกเลยครับว่า dungeon ในวันนี้ตามความเห็นของผมนะก็คือยากที่สุดใน 7 วันแล้วครับโหดมากครับ โดยเฉพาะไอ้ลิงเนี่ยครับไอ้ลิงบ้านะครับโคตรโหดเลยครับ ตอนที่มันแยกร่างเนี่ยโอ้โหตีแรงทุกตัวครับโอเคศัตรูที่เราจะเจอก็มีโจ๊กเกอร์นะครับ wave แรกครับมันจะออกมา wave ละตัวเท่านั้นโจ๊กเกอร์เซอินใน wave ที่ 2 แล้วก็ซุนหงอคง wave ที่ 3 ครับสังเกตไหมว่ามันจะเป็นโจมตีเวทแค่ 2 wave เท่านั้นก็คือโจ๊กเกอร์กับลิงนะครับเพราะฉะนั้นตัวทำ damage ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ก็ต้องเป็น แน่ๆเซอินนะฮะ เพราะว่าเซอินเนี่ยมันต้านทานเวทถึง 3 turn ด้วยกันครับโจ๊กเกอร์กับลิงเนี่ยตีเราไม่เสียอะไรทั้งสิ้นยกเว้นถ้าลิงใช้ท่าทะลุ buff ถึงจะเสียนะครับ ส่วนมิงมิงครับเอามาอมตะเล่นครับลงมาแล้ว แล้วก็เดซี่ก็เช่นกันเอามาอมตะเล่นครับส่วนตัว key เลยก็คือ key นี้ครับ ลาเช ลครับ
Royals do it elegantly.
ถ้ามา wave ละตัวครับลาเชลสำคัญมากเพราะว่าช่วยลดค่าความเสียหายจากศัตรูลงเยอะมากครับถ้ามันตีเรามันจะเบาลงเยอะครับ ต้องใช้ท่า skill นี้นะ ต้องฟันมันก่อนอันเนี้ย
Royals do it.
โอเคแล้วก็อีกตัวก็ขาดน่าจะขาดไม่ได้มั้งอลิสนะครับผม ลดค่าความเสียหายเอ้ยไม่ใช่
Oh my,
ครับทำให้ค่าความเสียหายของฝ่ายตรงข้ามแรงขึ้นเมื่อเราโจมตีมันน่ะก็คือเสียเลือดเยอะขึ้นแล้วก็สามารถชุบชีวิตทีมเราได้ด้วยครับในสถานะซอมบี้นั่นเองครับ
you need some new items.
โอเคใช้ทีมนี้แหละน่าจะผ่านครับ ไป แน่นอนว่าเปิดมานี้จัดเลยครับลาเชลครับไม่รอช้า ก็คือถ้าโจ๊กเกอร์เนี่ยโจมตีปกติใส่อลิสตอนนี้ครับจะเสียเยอะมากเราต้องใช้ skill นี้ครับทำให้ damage ของไอเนี่ยน้อยลงเยอะครับ ดีมากครับโจ๊กเกอร์ ทำให้ลาเชลเสียเลือดแล้วครับแบบนี้ครับ เมื่อลาเชลเสียเลือดแบบนี้ ศัตรูจะโจมตีมาที่ลาเชลอย่างเดียวละตอนนี้ครับดูนะครับ เดี๋ยวเซอินน่าจะฟันลาเชลนะฮะ ใช่ไหม นั่นไงฮะ จากนั้นครับลาเชลขึ้นมาฟันซะ ถ้าลาเชลโดนสวนนะผมก็จะใช้อลิสชุบนะฮะแต่มันไม่โดนสวนฮะ จัดเลย โอเคแบบนี้ปลอดภัยเลยครับ แหมไม่ติดคริ โอเคไม่เป็นไร นี่ครับเดี๋ยว รอบต่อไปเนี่ย wave ที่3เนี่ยลาเชลก็สามารถฟื้นได้อีกรอบนะ โอ้ยไม่เป็นไรดูนะมันฟื้นอีกรอบครับขึ้น wave ใหม่นั่นเองครับ เราต้องให้ ลาเชลตัด พลังโจมตีมันก่อนอะอย่างนี้ครับ ดูครับโดนใครถ้าโดนเซอินไม่เสียเลือดครับ โดนลาเชลครับผม เฮ้ยเดี๋ยวค่อยชุบก็ได้วะ ขอฟันก่อน แล้วก็ให้อลิสชุบนะครับผม โอ้โหโดนอลิสตบตายครับอายไหมเนี่ยมึง <laughs> อลิสนี่ตีเบามากนะตัวผมเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมชุบขึ้นมาซะ นี่เลยครับเมื่อชุบลาเชลขึ้นมาเนี่ยง่ายเลยครับ ตัวไหนตัวจริงวะลืมตัวนี้ป่ะ ก็ให้ลาเชลฟันไปเลยครับ ไม่ใช่ครับน่าจะตัวหน้าตัวนี้ครับ ก็คือผมใส่อาวุธจุดอ่อนไงบางทีมันก็ เล็งไปที่ตัวจริงเลยครับ เซอินเลยดีกว่าครับ ไป เล็งตัวไหน ตัวหน้าครับตัวนี้ตัวจริงครับเซอินเล็งตัวนี้เพราะใส่จุดอ่อนทั้งหมดนะครับ เซอินไม่เสียเลือดอยู่แล้ว ชานี้ดีกว่าครับสี่เป้าครับน่าจะโดนตัวจริงแหละ ตัวจริงนะครับตอนแยกร่างออกมาเนี่ยเลือดจะน้อยที่สุดครับ ดีมาก โอ้ยไม่เป็นไรครับลาเชลเราซอมบี้ครับ นี่แหละครับถึงเอาอลิสมานะฮะ เซอินฟันไป ตายไหมเอ้าไปเล็งตัวหลังซะงั้นน่ะโอ้ย โอเคไม่เป็นไรครับยื้อหน่อยครับ ก็คือตาที่ผมผ่านมา2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเซอินเนี่ยเล็งตัวจริงตลอดจริงๆครับ โอเคโดนตัวจริงครับ เนี่ยมันจะปวดหัวตรงนี้นะครับเจ้าหงอคงครับ <laughs> แต่บอกไว้ก่อนนะว่าวิธีของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ อ้าวตัวจริงโดนแล้วครับ ผมว่าน่าจะมีทีมที่เหมาะสมกว่านี้ในการผ่านดันเจี้ยนวันนี้ครับแต่ทีมที่ผมคิดเนี่ยอันนี้น่าจะเด็ดสุดครับก็เลยมาเสนอแนวนี้ดูโอเคชนะแล้วครับตัวจริงตายแล้ว เย่ผ่านสักทีครับ ก็ขอโทษด้วยนะที่ทำคลิปดันเจี้ยนมืดอะช้าไปหน่อยครับ มันชอบอัปเดตตรงกับ patch ใหม่ทุกทีนะครับผมก็เลยไม่สะดวกทำนะครับก็คือถ่าย patch ใหม่ก็เหนื่อยแล้วอะอะไรประมาณนี้แหละโอเค ได้แล้วครับ โอเคนะก็ถือว่าเป็นแนวทางแนวหนึ่งนะใครที่ไม่มีตัวแบบผมก็ลองปรับกันดูนะครับปรับทีมที่ตัวเองมีแล้วเอาไปลงนะครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสั้นๆครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย